เมนูกับข้าวกับแกล้มจานเด็ดอีกหนึ่งเมนูที่ทำกับข้าวให้เมียกินชวนเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะครับ คือสันคอหมูทอดน้ำปลา วิธีหมักหมูด้วยเครื่องปรุงน้อยๆให้รสชาติลงตัว วิธีทอดให้หมูกรอบนอกนุ่มในสีสวยน่ากิน พร้อมสูตรน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของสันคอหมูทอดน้ำปลานะครับ มีสันคอหมูครับ วันนี้ผมซื้อเป็นแบบสไลด์มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาสไลด์เองนะครับ ซื้อมาแบบเป็นก้อนเป็นชิ้นนะครับ มาสไลด์เองก็หนาประมาณนี้ครับ น้ำปลา แป้งทอดกรอบ กระเทียมตำหยาบ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผงปรุงรส เราจะทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่วก็มีพริกป่นครับ ข้าวคั่ว หอมแดงซอย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ก็ต้นหอมครับ เรามาเริ่มที่หมักหมูกันก่อนเลยนะครับ เมนูง่ายๆครับ หมักง่ายๆครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายอย่าเยอะมากนะครับ ถ้าเยอะมากเวลาทอดแล้วมันจะไหม้นะครับ ผงปรุงรส พริกไทยป่น พริกไทยนี่ถ้าตำเองจะหอมนะครับ คนในส่วนผสมเข้ากันครับ เสร็จแล้วใส่สันคอหมูครับ คลุกเคล้าเลยครับ ขยำเลยครับ นวดเลยครับ นวดให้น้ำปลาให้เครื่องที่เราผสมไว้เข้าไปในเนื้อหมูนะครับ ยิ่งเรานวดเยอะนะครับ จะทำให้หมูเรานุ่มนะครับ การหมักหมูนี่การนวดสำคัญนะครับ อย่าขี้เกียจนวดครับ นวดเยอะๆครับ นวดจนน้ำแห้งแบบนี้ครับ ก็นวดต่อไปได้ครับ นวดไปสักพักครับ เพิ่มความนุ่มให้เนื้อหมูของเรานะครับ พอเรานวดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแลกปิดไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาทอดนะครับ ยิ่งแช่นานยิ่งดีนะครับ แช่ข้ามคืนก็ได้ครับ สำหรับแป้งทอดกรอบ เราจะใส่ก่อนที่เราจะทอดนะครับ ถ้าเราหมักนานๆนะครับ อย่างเช่นเราหมักข้ามคืนนะครับ แป้งมันจะดำนะครับ ก่อนจะทอดเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่ครับ หมักหมูเสร็จแล้วเรามาเจียวกระเทียมกันต่อเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนๆในการเจียวกระเทียมนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมครับ ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ กระเทียมเราจะไหม้ก่อนที่จะสุกเหลืองนะครับ ให้เราเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยไฟอ่อนๆจนสุกเหลือง ไม่ต้องเหลืองมากนะครับ เหลืองอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ พอเราเจียวมาจนสุกเหลืองนะครับเหลืองอ่อนๆประมาณนี้นะครับมีขาวแซมๆนะครับก็ให้เราปิดแก๊สก่อนเลยครับ ครับแล้วเราก็ไปเทออกจากน้ำมันนะครับมันจะไปเหลืองต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะได้กระเทียมเหลืองสวยนะครับ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วต่อนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนให้น้ำตาลปี๊บละลายครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ หอมแดงซอย คนอีกรอบนะครับ ปิดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับน้ำจิ้มแจ่วครับง่ายๆครับ เรามาต่อที่หมูของเราเลยนะครับหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะใส่แป้งก่อนที่เราจะนำไปทอดให้เราเติมน้ำเย็นจัดๆเนี่ยครับ สัก 2-3 ช้อนครับ จะทำให้หมูเรากรอบนอกนุ่มในนะครับให้แป้งเรากรอบนะครับ แล้วก็เพิ่มความนุ่มให้เนื้อหมูด้วยครับใส่น้ำลงไปแล้วก็คลุกก่อนนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ผมจะเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ประมาณ4ช้อน5ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งครับ ใส่แป้งลงไปนี่ทำให้หมูกรอบนอกนุ่มในนะครับ ถ้ามันข้นหนืดไปนะครับ ก็เติมน้ำเย็นลงไปเพิ่มครับ เราไม่ได้เคลือบแป้งเยอะนะครับเคลือบบางๆนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยครับ เรามาทอดหมูกันต่อเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน กระทะต้องร้อนก่อนนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับ พอน้ำมันเราร้อนได้ที่ก็ใส่เนื้อหมูครับ ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับนะครับรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ พอมันเซ็ตตัวเราก็ขยับได้ครับ กระทะต้องร้อนก่อนนะครับก่อนจะใส่น้ำมันนะครับ ทอดแล้วจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ คอยขยับมันเป็นระยะระยะนะครับส่วนที่ติดกับกระทะจะได้ไม่ไหม้ พอเราทอดมาจนด้านล่างมันเหลืองเริ่มเหลืองนะครับค่อยเรากลับด้านครับ ทอดด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันก็จะเดือดประมาณนี้ครับ ถ้าไฟอ่อนมากไปหมูเราก็จะกระด้างนะครับ ถ้าแรงเกินไปก็ข้างในจะยังไม่ทันสุกนะครับ ข้างนอกจะไหม้ก่อน คอยขยับเป็นระยะระยะนะครับ พอหมูเราเริ่มสุกเหลืองนะครับ ก็ให้เราเร่งไฟขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไล่น้ำมันนะครับ แล้วก็กลับด้านอีกครั้งหนึ่งครับ กลับด้านไปด้านเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ ช่วงนี้เราจะไล่น้ำมันออกนะครับ ไม่ให้หมูเราอมน้ำมันนะครับ ใช้กลางค่อนไปแรงนิดๆนะครับ หอมน่ากินมากครับ หอมน้ำปลาครับ พอหมูสุกเหลืองดีนะครับ สุกได้ที่แล้วก็ตักพัก เหลืองสวยน่ากินมากครับ หมูที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะครับ ฉ่ำมากครับ หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในครับ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สันคอหมูทอดน้ำปลาครับ กรอบนอกนุ่มในครับ หอมน้ำปลาครับ ยั่วยวนชวนกินมากครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วกระเทียมเจียวนะครับ รับรองว่าเด็ดเลยครับเมนูนี้ครับ ได้ทั้งกับข้าวกับแกล้มครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ